มันใบไม้เยอะนะครับ เดี๋ยวเมธลองเข้าไป ช้อนดูครับตรงนี้ เราต้องมีความพยายามนะครับ ช้อนปลากัด ถ้าเราไม่พยายามมันก็ไม่ได้นะทุกคนเห็นไหมทุกคนเงียบได้เห็นไหมทุกคน
Sorry ass DJ.
Yo what's up สวัสดีครับวันนี้คุณอยู่กับผมบังเอียดเซียนปลากัด สำหรับคลิปนี้นะครับน้องๆก็ขอกันเข้ามาเยอะมากนะครับว่า ให้บังเอียดสอนเกี่ยวกับวิธีการหาแหล่งช้อนปลากัดนะครับผมบังเอียดก็ได้ พูดไป น่าจะคลิปหนึ่งแล้วนะแต่ว่าคลิปนี้บังเอียดจะมาเจาะจงนะและก็สอนแบบเป็นการเป็นงานให้น้องๆดูนะครับว่า เราจะ หาแหล่งช้อนปลากัดยังไงและรู้ได้ไงว่าแหล่งไหนมีปลากัดไม่มีปลากัด คือหลักๆที่บังเอียดใช้กับตัวเองนะครับ แต่ว่าก่อนที่จะไปฟังนั้นอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe หรือว่ากดติดตามกดกระดิ่งให้บังเอียดด้วยนะครับผม แล้วเรามาฟังกันเลยนะครับว่าหลักๆของบังเอียดนั้นก็คือบังเอียดจะ แรกๆถ้าบังเอียดไปอยู่ในที่ที่ไหนนะครับบังเอียดจะถามเขาก่อนนะครับว่า คุณลุงคุณป้าคุณน้าคุณอาคุณพี่คุณน้อง แถวนี้ตรงไหนมีปลากัดบ้างเขาจะแนะนำมา ฉะนั้นพอเขาแนะนำมาเราก็ไปตามที่เขาแนะนำก่อนนะครับขั้นแรก มันก็จะได้แหล่งปลากัดที่ดีๆและก็ถ้าว่าแหล่งไหนที่เราไม่มั่นใจไม่แน่ใจสมมุติว่าเหมือนกับตรงนี้ทุกคนนี่ตรงนี้ บังเอียดไม่เคยช้อนเลยนะ แต่ว่า ถ้าว่าเป็นแหล่งที่มีปลากัดมันก็จะมีแต่ว่าบังเอียดคิดว่าตรงนี้ไม่มีแน่นอนเพราะด้วยความเซียนของบังเอียดบังเอียดก็เลยรู้เพราะว่ามันเป็นที่น้ำไหลผ่านแรงมากนะครับเพราะปลากัดมันจะชอบอยู่น้ำนิ่งนะครับไม่ชอบอยู่น้ำไหล นะครับปลากัดเป็นสัตว์ที่อยู่น้ำนิ่งนะครับและก็เป็นชอบ ที่อยู่แบบที่รกๆนะครับตรงไหนเตียนๆหรือว่าตรงไหนเรียบๆนี่มันไม่ชอบอยู่นะครับ นี่ครับเห็นไหมตรงนี้เหมือนตรงนี้นะครับมันเคยมีน้ำแห้งแล้วนะครับแล้วก็มันก็ มีฝนตกไหลผ่านนะครับมันก็อยู่ไม่ได้นะครับแต่ถ้าเป็นน้ำนิ่งนิ่งตลอดนะครับ มันก็จะอยู่นะครับ เดี๋ยววันนี้บังเอียดจะไม่มาลองช้อนตรงนี้นะครับบังเอียดจะไปลองช้อนอีกฝั่งหนึ่งตรงนู้นนะทุกคน ตรงนู้นนะผมเป็นปลาที่หลายคนบอกบังเอียดมาว่าสุดยอดมากนะครับและก็สวยงามมากเดี๋ยวเรามารู้กันว่าวันนี้จะสวยงามแค่ไหนแล้ววันนี้บังเอียดก็ไม่ได้เอา ถุงใส่ปลามาแล้วก็ไม่ได้เอาขวดมานะครับแต่ว่าบังเอียดก็เจอนี่ครับทุกคนเราก็ใช้มันเป็นประโยชน์นะครับนี่ก็คือแก้วของการใส่น้ำนะแก้วน้ำกินแก้วชาอะไรนี่แหละเดี๋ยวเงียดจะทำความสะอาดก่อนนะครับทุกคนทำความสะอาดก่อนเดี๋ยวเงียดจะใส่หัวดีกว่านะครับน้องๆจะได้ดูแบบ สะดวกนะทุกคนมาเรามากันเลยดีกว่า อย่าลืมนะฝากกดไลค์บังเอียดด้วยบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม บังเอียดต้องกล่าวบิสมิลลาห์ทุกครั้งนะครับผมเพราะว่าการทำงานที่ดีที่สุดต้องเริ่มต้นด้วยบิสมิลลาห์นะครับมันก็จะดีนะครับ สำหรับทุกอย่างนะครับเป็นการเริ่มต้นที่ดีเนี่ยก็จบด้วยอัลฮัมดุลิลลาห์ครับมันก็จะดีมากเลย นี่นะครับทุกคนโอเค บังเอียดก็ไม่แน่ใจว่ากล้องมันจะ มุมมันดีแค่ไหนแต่ว่าบังเอียดก็ สาวว่านะครับทุกคน สาวว่านี่คือแบบ คิดว่านะ ว่ามันน่าจะดีแล้ว เดี๋ยวบังเอียดขอทำความสะอาดก่อนให้น้องได้ดูปลาชัดๆไงทุกคน ทำความสะอาดเวลาได้ปลานี่คือแบบน้องๆจะดูชัดๆแล้วก็ต้องปิดฝามันด้วยนะครับ กันปลากระโดดนะครับทุกคน โอเคนะครับแล้วก็บังเอียดก็จะเอาน้ำตรงนี้ไปเลยเพราะอันนี้คือเป็นน้ำฝนตกมา แรกๆปลามันจะชอบมากนะครับผม หลายคนนะบังเอียดสอนเกี่ยวกับการฟอร์มปลา ให้เก่งนะครับเดี๋ยวบังเอียดก็สอนอีกทีนะครับโอเคเดี๋ยวเราไป ดูกันเลยนะครับว่าบังเอียดจะได้กี่ตัวนะครับมา นี่ครับเป็นวังที่ วังนี้บอกเลยว่า คือแบบปลานี่บอกเลยว่า มันเป็นน้ำนิ่งเห็นไหมทุกคนมันน้ำไม่ไหลนะ เดี๋ยวบังเอียดจะตั้งอันนี้บนนี้นะทุกคนบังเอียดจะไม่พาลงไปนะแต่ถ้าได้ปลาเราก็ ขึ้นมาใส่ให้ดูนะทุกคน โอเคบังเอียดคิดว่ากล้องน่าจะดีมากเลยนะ ไปบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม ย่างขาลงนะครับ แล้วก็เราต้องดูด้วยนะครับเรา ว่าตรงไหนน่าจะมีปลานะ เหมือนกับอย่างตรงนี้นะทุกคน มันจะมีก่อหญ้าอยู่เห็นไหมทุกคนมีก่อหญ้า แล้วก็บังเอียดก็คิดว่า ปลากัดมันจะชอบอยู่ริมขอบๆนะทุกคนดู นี่ครับทุกคนอย่างนี้ครับ น้ำน้อยๆนะครับทุกคน แกวกดูครับมันจะวิ่งออกนะครับ โอเคแล้วไหมทุกคนนั่นไงปลากัดยักษ์เห็นไหมทุกคน นี่มันจะช้อนตรงนี้ก่อนนะทุกคน บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม หญ้านะครับ ใต้หญ้านะครับโอ้โหเห็นไหมทุกคนสบาลาเฮลสบาลาเฮลสบาลาเฮล เห็นไหมจ้วงแรกก็ได้เลยนะครับทุกคน โอ้บังเอียดเก่งเกินนะครับทุกคน ไม่ได้ได้ลูกมันนะครับ ได้แล้วครับทุกคนนานเห็นไหมทุกคนสวยมากตอนนี้บังเอียดก็ได้มาแล้วนะเห็นไหมทุกคน ได้ผู้เมียเลยนะครับทุกคนนี่ บังเอียดจะเอาทั้งสองตัวเลยนะ นี่ทุกคนโอ้โหเก่งเกินบังเอียด นี่ทุกคนเห็นไหม ทุกคนสวยไหมทุกคน เฮ้อตัวเมียหลุด เรียบร้อยทุกคน มันหลุดไปแล้ว ตัวเมียมันหลุดไปแล้วทุกคน โอเคไม่เป็นไรนะเอาตัวผู้ก็พอนี่ทุกคน ตัวผู้สวยมากทุกคนเดี๋ยวไปใส่ขวดกันก่อน นี่ทุกคนมึงเห็นได้มาแล้ว เห็นไหมตัวแรกของเราวันนี้ นี่ทุกคน สวยไหม สวยมากนะครับตั้งไว้ก่อน มึงเห็นขวดแล้วนะมึงเห็นได้ จะได้ใส่ขวดใหม่ให้มันนะทุกคน นี่มึงเห็นได้ตัวเมียกลับมาแล้วทุกคน ตัวเมียมึงเห็นจะใส่นะครับ ตัวเล็กนะครับแต่ก็เอาไปนะเพราะว่ามันหายากนะครับ โอ้โหหลุด มันดิ้นนะครับมันดิ้น โอ้โหมันดิ้นมากนะครับทุกคน นี่ทุกคนมันกระโดดเก่งมากนะครับปลากัด ถ้าเลี้ยงปลากัดคือเราต้อง ไอ้นู้นให้ดีนะทุกคนบิดขวาให้ดีนะครับ นี่ทุกคนสวยมาก มึงเห็นได้ขวดแล้วทุกคนนี่ ขวดใส่ปลากัด ของเททุกคน ตั้งไว้นะครับเดี๋ยวเราล้างก่อนนะครับทุกคน เดี๋ยวขออนุญาตล้างขวดก่อน เช็คกลิ่นก่อนนะครับว่ามีน้ำมันหรือเปล่านะครับ ถ้าเป็นขวดน้ำมันนี่คือปลากัดอาจจะไม่รอด เราต้องเช็คให้เพื่อความแน่ใจนะล้างให้สะอาด โอเคเรารักสัตว์นะครับเราต้อง เอาใจใส่ทุกรายละเอียดนะความสะอาดสำคัญนะครับ ปลามันก็เหมือนเรานี่นะครับ โอเค ทำความสะอาดนะครับแล้วก็เลือกน้ำสะอาดใส่นะครับ เลือกน้ำที่สะอาดสะอาดนะครับ โอเคเดี๋ยวเมย์ได้ดูความสวยนะครับ เงียไม่แน่ใจว่ามุมกล้องจะโอเคไหมนะ แต่ว่านี่เงียก็ได้มาแล้วโอเค เดี๋ยวเรามาใส่ปลากันเลยครับทุกคน สวยแน่นอนครับ นี่ทุกคน โอเค นี่ครับมันจะตั้งไว้นี่เดี๋ยวมันจะเก็บไปทิ้งนะครับทุกคน นี่มันได้มาแล้ว2 ตัว แล้วเราไปกันต่อเลยครับทุกคน ได้ไหมนะ น่าจะไม่ได้แล้วนะครับตรงนู้น แต่ตรงนี้มันน่าจะมีนะครับเพราะว่า มันใบไม้เยอะนะครับ เดี๋ยวเมย์ลองเข้าไป ช้อนดูครับตรงนี้ เราต้องมีความพยายามนะครับ ช้อนปลากัด ถ้าเราไม่พยายามมันก็ไม่ได้นะทุกคนเห็นไหมทุกคนเงียบได้เห็นไหมทุกคน สุดยอดนะทุกคนอัลฮัมดุลิลละเห็นไหม นี่ทุกคนเงียบได้มาแล้ว ได้มาแล้วสวยมากนะครับตรง ตัวนี้ทุกคนโอ้โหสวยมาก สวย มันกับรู้เลยนะครับแล้วก็มาเอา ใส่ขวดไว้ทุกคนโอเค ลงแล้วครับ นี่2 ตัวแล้วทุกคน สวยมากนะครับมังเอียด ไม่ได้แล้วนะครับ โอเคแล้วตัวเมียมาอีกตัวหนึ่ง แต่มันหลุดไปนะครับ ตัวเมียนะครับตัวเล็กไม่เอานะครับ เดี๋ยวย้ายที่กันเลย ตรงนี้ได้ไป2ตัว สวยมาก สุดยอดเลยบังเอียด มาทุกคน ตามบังเอียดมานะครับ ตอนนี้บังเอียดได้มา2ตัวแล้วตัวสวยนะ ใครสนใจก็ทักมานะครับ ได้เลือกก่อน ตรงนี้ก็น่าจะได้นะครับ ดูให้ดีนะครับ ว่าปลากัดมันน่าจะอยู่ไหมอะไรแบบนี้ทุกคน ถ้าเราคิดว่ามันอยู่เราก็ช้อนมัน เห็นไหมไม่มี มีลูกมันนะ มีลูกมันทุกคน หลุด ไม่มีทุกคนไป ตามมาทุกคน เห็นไหมทุกคนสวยมากเลยนะ ตรงนี้ เป็นไงบ้างมังเหียน ดูว่า น่าจะมีไหมน่าจะไม่มีนะทุกคน ตรงนี้ก็ โอ้โหลองดูได้นะครับ เผื่อว่าจะมีนะทุกคน ไม่มีนะครับ ไม่มีนะครับ มาต่อเลยครับ มาต่อเลยครับทุกคน พี่น้อง ตรงนี้น่าจะมีโหวตนะครับพี่น้อง ดักจากข้างหน้าครับ ไล่จากข้างใน ได้นะครับตัวเล็ก นะครับแต่ก็สวยนะครับ เก็บไปก่อนนะครับหายาก สวยนะครับ เครื่องครบนะครับแต่ว่ายังเป็นลูกมันอยู่ ได้มาแล้วครับ สวยนะครับ ไปต่อครับ ได้อีกตัวนะครับตัวเมียแต่ว่าตัวเล็ก ทิ้งไปนะครับ ได้นะครับ ตัวเล็กลูกมันอีกตัวหนึ่งเก็บไปก่อน น่าจะ2 เดือนนะครับอายุ เก็บไปก่อนนะเพราะว่าหายากนะครับ เดี๋ยวเราพาไปเลี้ยงที่บ้านนะครับ ให้มันโตแป๊บเดียวนะครับปลากัดให้อาหารดีๆนะครับ นี่ ได้มาแล้วครับสวยนะครับ กำลังวิ่ง ได้โอ้ยหลุดครับ มันน่าจะเล็กเกินนะครับ หลุดนะครับ ได้มาครับตรงนี้ ไม่เล็กครับตัวใหญ่ครับ ตัวใหญ่ครับทุกคนดูครับพี่น้อง FC ครับดู นี่ครับสวยครับ เครื่องครบเต็ม นี่ครับ ใหญ่ครับสวยครับไปต่อครับ ได้มานะครับลูกมันเยอะแยะเลยครับ ลูกมันนะครับ นี่ก็ลูกมัน ตรงนี้ก็ลูกมันนะครับตัวเมียด้วย ตัวเมียนะครับ ลูกมัน ไม่ได้นะครับ ไม่ได้ครับ ไม่เจอครับ ไปต่อครับไปต่อ อย่ายอมแพ้ครับ ตรงไหนมีหญ้าครับ สังเกตดีๆมันจะมีปลาครับ เห็นแล้วไหมครับ สังเกตดีๆมันจะมีปลาเห็นไหมครับทุกคน ดำนี่ครับ นี่ทุกคน สวยมากครับ สวยมากครับเพื่อนๆได้แล้วครับ ตอนนี้ได้มาหลายตัวแล้วครับทุกคนแก้มแดง สวยมากครับเป็นสีแดงนะครับ สีมันจะตกที่อยู่ที่สีแดง ทุกคน ไม่ได้นะทุกคน ไม่ได้นะครับ ข้ามไปฝั่งนี้ดูครับ ว่าจะได้ไหมนะครับทุกคน มุมกล้องไม่รู้ดีไม่ดีนะครับ แต่ว่า ไม่ได้ครับตรงนี้ ไม่ได้ครับยังไงครับ ไม่ได้ครับ ไม่ได้ครับ น้ำเริ่มลึกครับ ตรงนี้ครับ ได้ครับ ปลา ดีครับไม่เอาครับ ไม่มีครับหมดครับ หมดนะครับ พอเราช้อนหมดแล้วแบบนี้นะครับทุกคน เราก็ไล่กลับไปดูอีกทีนึงนะครับ ที่เราช้อนมาครั้งแรกนะ คอยดูนะครับเดี๋ยวว่าจะได้ไหมมาดูครับ มาทุกคนตามมา ไล่มาที่เราช้อน จากแรกๆนะทุกคน มา ไม่ได้นะครับ ไม่มีครับ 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 ลูกมันครับ ลูกมันครับ ได้ครับตัวเมียไหม เมียครับ ใช้ได้ เอาก่อนครับ หอบแล้วครับตอนนี้ ได้ยินเสียงไหมครับ ได้ไหมได้เมียมาตัวหนึ่ง ต่อครับ ไม่ได้ครับ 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 หมดครับ โอเคครับหมดแล้ว ไม่เป็นไรครับหมดก็หมดนะครับ เปียกนะครับเดี๋ยวก็ คุ้มนะครับไม่มีใจดูนะครับ ผลงาน นี่ทุกคน ผลงานของวันนี้ครับ ทุกคน ผลงานวันนี้ ก็ ใช้ได้นะครับอันดับนี้ละบอกแล้วว่า ปิดด้วยอันดับนี้ละนะครับเปิดด้วยบิดมิลละนะครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ ไม่มีอะไรมากผมชอบกดไลค์ใช่กดแชร์อย่าลืม subscribe ครับผม ขอบแล้วพบกันได้ใหม่ใน EP หน้าครับผมสวัสดีลาไปก่อนครับสวัสดีครับ